สวัสดีครับนาโนโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้มีไปดูรถกันนะครับ ก็ มี เรียกอะไรอะ สายแล้วกันสาย แจ้งมานะครับ IZUZU DRAGON นะครับ นะครับ ปีสองพันนะครับ เบื้องต้นนี่แจ้งสองพันห้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ นะครับ ยังไงก็ กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ ว่าได้ไม่ได้ยังไงนะครับ นะครับ IZUZU DRAGON นะครับ อ่ะ ไปดูกัน สวัสดีครับนาโนโอเคนะครับ อ่าพอดีวันนี้ มี พี่นะครับ ที่อยู่ร้านแอร์นะครับ แจ้งรถมานะครับ เป็นดราก้อนนะครับ เบื้องต้น สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย แต่พอ เรามา เจอรถกันจริงๆ มันเครื่อง สองพันแปดร้อย แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่ารถอยู่ในสภาพค่อนข้างดี เดี๋ยวพาไปดูว่าดียังไง อันดับแรกเลยก็คือคานหน้าเขาเดิมนะครับ รถคันหน้าเดิมนะครับ เครื่องสองพันแปด ถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ราคาจะดีกว่านี้ รวมๆรถคันนี้ถือว่าดี ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ทุกอย่างตามอายุนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ สีก็มีตรงนี้นะครับ มีคลิป รถรางเดิมนะครับ ภายนงภายในก็ตามสภาพนะครับเบาะนี่ขาตั้ง ข้างหลังก็เดิมๆนะครับ รวมๆเวลาผมดูรถนะครับ ผมก็จะดู นี่นะประมาณนี้ นะครับ คือเราไปเน้นมากไม่ได้นะครับเพราะรถต่อให้ซอกเซิร์กเขาเดิม ทุกอย่างก็จะตามสภาพนะครับ ราคาก็ตามสภาพครับ นะครับ ก็ วันนี้ออกมาดูรถก็ถือว่า ไม่ผิดหวังครับ ได้รถกลับบ้าน แล้วยังไงเดี๋ยวคันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ นาโนโอเคครับ สวัสดีครับ อ่าครับสรุปอ่าดราก้อนถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะครับสีสันก็มีริ้วรอยนะครับถ้าเห็นเนี่ย ซีดนะครับแต่รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับแลกเกอร์เดิม นะครับ เนี่ยแลกเกอร์เดิมๆรถดูง่ายครับ มีซีด แต่รถซีดๆเนี้ยผมชอบนะครับคือรถไม่โดนนะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุผลอะไรผมมึงซื้อรถคันนี้อ่ะมามาดูกันนะครับ หนึ่งเลย นะครับ คานหน้าเขาเดิม นะครับเดิมเนี่ยต้องเม็ดองเม็ดอาร์คต้องคมแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยแหละ เหตุต้องเป็นหมุดดำนะครับของแท้ก็ต้องเป็นหมุดดำหมุดดำก็ตรงนี้ครับ เนี่ยหมุดดำเขาเรียกหมุดดำนะครับ นะครับถ้าใครไม่รู้จักกันเนี่ยในหมุดดำแก้มสองข้างในเดิมสนิทเลย นะครับรถไม่มีโดนหนักซุ้มไม่มีย่นนะครับ ก็จะดูกันตามเนี้ยนี่ครับ นะครับนี่คือเหตุผลผมต้องซื้อถึงเป็นเครื่อง สองพันแปด ผมก็ซื้อนะครับถ้าราคามันได้ นะครับฝากระโปรงหน้านี่เดิม นะครับสติ๊กเกอร์เขาอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยเหมือนยันเขาเลย นะครับ อ่า หลักๆที่ผมมองก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันมั้งนี่ นะครับหลังเดิมนะครับหลังไม่มีโดนนะครับก็เห็นตะเข็บเขาอยู่ตะเข็บตรงนี้จะเห็นอยู่ นะครับนี่เป็นรอยแบบรอยการสนิมเก่าก็เลยเดิมๆนะครับพื้นพื้นในเดิม นะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่าไม่ทุกหนักนะครับ เนี่ยครับรอนกระบงกระบะเนี่ย ไม่มีไม่มียุบไม่มีย่นนะครับแต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับในกระบะอะไรพวกนี้ผมถือไว้นี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมมันมีสติ๊กเกอร์โอเคติดอยู่ด้วยเนี่ยสำคัญเลย ตรงหลังกระบะตรงนู้นนะตรงนู้นตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะดูเอา นะ ผมมีเกียร์ขึ้นไป อ่ะนี่อีกสองฝั่งเนี่ยมันต้องเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตะเข็บตรงเนี้ยรอยอาร์คเนี่ยมันต้องเหมือนกันนะครับเนี่ยเหตุผลที่ผมซื้อเขานะครับรถคันนี้ นะครับ นะครับก็รวมๆได้วัตถุดิบมาประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องมีเก็บงานกัน นะครับเนี่ยอย่างเครื่องเครื่องห้องคงเครื่องก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะคักๆอย่างนี้ ไอ้พวกนี้มันเรื่องที่เราต้องมาเก็บกันเขาเรียกเก็บงานก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้ เก็บแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวภายในให้ดูนี่ภายในเบาะมีขาดนะ เออแต่ตัวอื่นยังพอได้อยู่รวมๆ ถือว่าสวยครับรถคันนี้ถือว่ารวมๆถือว่าสวยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า นะครับ ออกมาแล้วจะเป็นยังไงทำออกมาแล้วเก็บงานแล้วมันจะเป็นยังไงรถคันนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะทำเสร็จยังไงชงเสร็จแล้วนะครับผมจะมารีวิวอีกทีว่า ออกมาเขาจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ผมคิดว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับเพราะรถเขาก็พร้อมพอสมควรแต่เดี๋ยวเก็บงานก่อนนะ เรามาช่วยกันเก็บงานนะครับแล้วทำไปด้วยกันนะครับโอเคครับนาโนโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ